ยังอยู่ที่สระแก้วอยู่ค่ะ
อา
มีคนที่เขาอยู่ประเทศข้างๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผู้นำของเขาอดีตผู้นำเขาก็บอกว่ากลับบ้านมาเลย
อืมครับ อื
มีตำแหน่งงานว่างเป็นแสนตำแหน่งไม่ง้อหรอกเมืองไทยค่ะ
ม อ้าว ๆ ๆ
กลับไปแล้วก็ไม่มีงานทำสุดท้าย
เออ ยังไงอะครับ
ลักลอบกลับมาทุกวันนะคุณสุวิทย์ที่ชายแดนสระแก้วช่องทางธรรมชาตินะคะมาอีกแล้วค่ะ
เออ ครับ อืม
แต่คราวนี้เจ้าหน้าที่รู้ทันค่ะ ส่งโดรนไปบินเลยตรวจจับความร้อนเห็นเดินกันมาตัดๆๆเห็นไหม้
อาครับ โอ ครับ
ห้าสิบเอ็ดคนค่ะ
โอ้
นี่คิดว่าแอบมิดซ่อนมิด
ครับ เมื่อวานนี้เก้า นะที่ผมรายงานนะอืมครับ
นี่วันนี้มาเยอะเลย ตีสี่กว่าๆมันมืดไงคุณสุวิทย์ก็คิดว่าไม่มีใครเห็นหรอกก็เดินกันมาเยอะเลยค่ะ
อา
แต่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสองกองกำลังบูรพาชื่นชมท่านนะคะ
อืม ครับ
พันเอกชัยณรงค์กาศรีค่ะ
เออๆ
ท่านสั่งการไปเลยว่าไปดูซิแถวนั้นน่ะให้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง กองร้อยที่สี่เนี่ยนะคะส่วนที่กำลังเข้าไปไปดูโดยใช้โดรนโทโมเนี่ยค่ะโดรนโทโมเนี่ยก็ตรวจจับความร้อนโดยเฉพาะเห็นเดินกันตัวแดงๆเนี่ยเหมือนมดเลย
อืม ครับ อ๋อครับ
อันนี้เป็นคนค่ะ ห้าสิบเอ็ด คนมาจากไหนกันบ้างล่ะเนี่ยเป็นคนกัมพูชา สี่สิบสี่
อื
คนนะคะ ผู้ชายยี่สิบหก
ม
ผู้หญิง สิบแปด เมียนมาก็มากับเขาด้วยอีก เจ็ด คนค่ะ ชาย สี่หญิงสาม
อ้าว
เดินกันดุ่มๆดูสิ มาเยอะนะ แล้วคือเราต้องจับกุมอะค่ะ เพราะว่ามาแบบกองทัพมดอย่างนี้ถ้าไม่จับนี่ก็มาทุกวัน
อืมครับ
มาทีครึ่งร้อย เดี๋ยวก็รู้ว่ามาได้ก็จะมากันเยอะใหญ่เลย
อ๋อ
พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวค่ะ ก็บอกว่าเข้ามาหางานทำเหมือนเดิม
อื ม ครับ
ค่อยๆลักลอบเข้ามาทางถนนที่เป็นไร่อ้อย
เออ
ตรงนี้เป็นไร่อ้อยของชาวบ้านที่จังหวัดสระแก้วอยู่แล้วนะคะ ที่โนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่รอยต่อกับบ้านหนองจานนั่นแหละ
อืม ครับ
พอเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมแสดงตัวก็งงค่ะว่าเจ้าหน้าที่รู้ได้ยังไงอุตส่าห์เดินมาเงียบๆนะคะ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่เขามีโดรนนี่บอกไปแสดงว่ารู้กันหมดแล้วเนี่ยค่ะพอสอบสวนเขาก็บอกว่าลักลอบมาจริงๆโอ้โหหลักฐานสักขนาดนี้ก็ต้องรับสารภาพนะคะแล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการก็คือถูก
อื
ผลักดันกลับออกไปค่ะ
มครับ
ก็น่าเห็นใจในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคุณสุวิทย์เนาะก็คงไม่มีงานมีการทำและอดอยากค่ะ
เออ เออครับ
แต่ผิดกฎหมายต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะช่วงนี้
อาๆอื มครับ
บางคนแสดงความเห็นว่าเอาเข้ามาไม่ได้หรอก
เออๆ
เพราะว่าเห็นใจก็จริงเป็นแรงงานก็จริงเราต้องการแรงงานราคาถูกเขาก็อยากได้งานแต่กลัวว่าจะมาเป็นสายลับหรือเปล่าก็ไม่รู้เออก็ว่ากันไปค่ะก็กลัวกันหลายแบบ
อืมครับ เอ อครับอ้าว บางคนนะครับที่เป็นชาวกัมพูชาที่อยู่บ้านเราวันนี้ที่ตกเป็นข่าวนะครับว่าหัวเด็ดตีนขาดนะครับ
อืม
ไม่กลับไปที่กัมพูชาอีกแล้ว
โอ้โฮ ก็กลับไปลำบาก
นะ ท้องร้องทุกวันนะครับ ต้องใช้เงินทุกวันนะครับต้องอยู่ในประเทศไทยดีที่สุด
อืมต้องกินทางนู้นอีกอะ
ท่านว่าอย่างนั้นนี่นะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย